สวัสดีครับวันนี้จะพามาเที่ยวและชมบรรยากาศที่วัดเบญจมบพิตรนะครับ นี่ครับ รูปโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับที่อยู่หลังเหรียญหน้านะครับ ด้านหลังของเหรียญหน้านะครับสวยสดงดงามมากนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น ศาลาหม่อม ศาลาหม่อมเฉยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนี้นะครับ ไปไหว้พระกันนะครับ ด้านในจะเปิดหกโมง ปิด สิบแปดนาฬิกานะครับเปิดหกโมงปิดสิบแปดนาฬิกา ถ้าเข้าไปด้านในต้องถอดรองเท้าไว้นี่นะครับ นี่จะเป็นที่วางรองเท้านะครับ เข้าไปชมด้านในกันนะครับ เนี่ยครับด้านในจะมีพระเยอะนะครับ พระบูชาพระยื่นพระยืนปางห้ามญาติ พระนั่งขัดสมาธิ
That's what you want. You go do you. Mama's doing her picture stuff.
คือเขามันบอกว่าให้กดที่ตรงนี้
เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆวัด สวยสดงดงามนะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับ นี่ครับ สะพานพระรูปนะครับ สะพานข้ามนะครับ สวยสดงดงามนะครับ นะครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับ สัญลักษณ์ของ เหรียญห้าบาทด้านหลังเหรียญห้าบาทนะครับ ด้านนี้ก็เป็นคล้องนะครับคล้อง ของสมัยโบราณนะครับ นะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่ครับ สะพานข้าม น้ำนะครับ มีหลายสะพานนะครับนี่สะพานถ้วยนะครับ เป็นบ่อปลานะครับตรงนี้บ่อให้อาหารปลา